เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับนายกคนนี้เขาถูกตัดสินให้มีความผิดฐานฉ้อโกงแน่นอนระดับนายกเขาติดคุกก็คงใช้ชีวิตทั่วไปไม่ได้ซะด้วยเพราะงั้นชีวิตการเป็นอยู่ของเขาในเรือนจำก็ดีกว่านักโทษคนอื่นซะอีกและต่อให้เขาจะติดคุกก็จริงเขาก็ยังบริหารพรรคได้เหมือนเดิมแต่มันก็มีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งนายกคนนี้เขาก็ดันเรียนจบแค่ม.2 เท่านั้นและการที่เขาได้มาอยู่ในคุกเขาก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างขึ้นมาเพราะงั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในคุกแล้วสอบไม่ผ่านเขาก็จะเลิกเล่นการเมืองแล้วก็ไม่เป็นนายกอีกและสุดท้ายหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Dasvi ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าดาลี ดาลีเขาก็มีตำแหน่งเป็นถึงรัฐมนตรีเลยและในช่วงนี้ดาลีเขาก็มีปัญหาเรื่องการสร้างโรงเรียนพอดีนักธุรกิจในพื้นที่ก็อยากให้สร้างโรงเรียนแถวนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าดาลีเขาก็เป็นคนที่ดูถูกเรื่องการศึกษามากเขาก็คิดว่าเรื่องโรงเรียนไม่เห็นจำเป็นเลยดูอย่างเลขาของเขาดินี่ที่หนึ่งของรุ่นสุดท้ายเป็นไงคนแบบนี้เรียนดีขนาดนี้ก็ต้องมาเป็นลูกน้องของเขาอยู่ดีและสิ่งที่ดาลีสนใจมากกว่าการศึกษาก็คือเรื่องการสร้างศูนย์การค้าเนี่ยแหละเพราะว่าการที่เขามาเป็นรัฐมนตรีได้ทั้งหมดมันก็มาจากการค้าขายล้วนๆเพราะงั้นเรื่องการศึกษาของดาลีก็ถือว่าเกือบศูนย์เลยและเขาก็มีภรรยาอยู่คนหนึ่งชื่อว่าบิมโม บิมโมเธอก็เป็นคนขี้อายกล้าๆกลัวๆไงก็ไม่รู้ดาลีเขาก็เลยต้องบอกให้เธอมั่นใจในตัวเองหน่อยแล้ววันนี้ดาลีเขาก็ต้องเดินทางมาที่ศาลเพราะว่าเขาต้องถูกสอบสวนในคดีทุจริตการว่าจ้างครูและคนในสถาบันการศึกษาทุกคนพวกเขาก็แสดงความไม่พอใจในเรื่องนี้กันทั้งนั้นแน่นอนนักข่าวพวกนี้ก็อยากได้ข่าวของดาลีแล้วพอพวกเขาได้สัมภาษณ์ดาลีแต่ละครั้งนี่ใช่ไหมผู้นำเมืองของเราเรื่องการพูดการจาการศึกษานี่แทบไม่มีเลยแล้วพอมาฟังคำศาลตัดสินศาลเขาก็ตัดสินว่าให้ดาลีมีความผิดจริงเพราะงั้นเขาต้องถูกคุมตัวไปอยู่ในคุกสักพักหนึ่งดาลีเขาก็คิดว่าถึงมันจะผิดแผนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็เลยโทรสั่งให้เมียของเขามาเป็นรัฐมนตรีแทนและแน่นอนตัวของเขาเองก็ต้องถูกคุมตัวไปอยู่ในเรือนจำและส่วนบินมูเธอก็ได้ตำแหน่งมาแบบงงๆแล้วพอดาลีมาถึงที่เรือนจำต่อให้เขาโดนจับก็จริงแต่ว่าอำนาจของเขาก็ยังมีเหมือนเดิมและดูจากทรงประตูแล้วมันก็เล็กเกินเขาไม่เดินเข้าไปหรอกถ้าเดินเข้าไปเขาต้องก้มหัวดิดาลีก็เลยสั่งให้ผู้คุมเปิดประตูใหญ่ให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะเดินเข้าไปแบบสง่าเลยผู้คุมก็ต้องจัดให้ขัดคำสั่งไม่ได้ซะด้วยแล้วก่อนดาลีจะเข้าคุกเขาก็ทักทายแฟนคลับของเขาสักหน่อยแม้แต่ขนาดผู้คุมเองเขาก็ยังต้อนรับอย่างดีเพราะว่าตำแหน่งนี้ที่เขาได้มาก็ได้ดาลีเนี่ยแหละเป็นคนช่วยและส่วนบินมูเองเธอก็ต้องหนักเหมือนกันไหนอยู่ๆต้องมารับตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมาประกาศสาบานตนต่อหน้าทุกคนอีกและส่วนเรื่องอ่านหนังสือเธอก็อ่านออกมั่งไม่ออกมั่งคนในงานก็ขำกันหมดไม่รู้จะรอดไหมผู้นำคนใหม่พวกกูเนี่ยและทางด้านดาลีต่อให้เขาติดคุกก็จริงแต่ว่าที่พักที่เขาเตรียมเอาไว้ในคุกก็เหมือนโรงแรมเลยมีให้ใช้ทุกอย่างคอมพิวเตอร์ทีวีแม้กระทั่งโทรศัพท์แล้วไอ้เรื่องที่นักโทษคนอื่นจะมาหาเรื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงดาลีเขาก็ไม่ต่างอะไรจากบอสใหญ่ในคุกเลยและระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ที่นี่เขาก็ได้เจอกับคนแคระคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากันที กันทีเขาก็แนะนำตัวตามปกติดาลีเขาก็เลยถามว่านี่เองไปทำอะไรมาถึงติดคุกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขโมยจักรยานมาดาลีก็งงเลยขโมยจักรยานยังไงให้ติดคุกวะก็เขาขโมยจักรยานไป 4,500 กว่าคันและจากนั้นกันทีเขาก็แนะนำให้ดาลีรู้จักกับคนอื่นอีกอย่างเช่นนักโทษคนนี้ที่มีชื่อว่าไคดีเขาก็บอกว่าเขาโดนติดคุกเพราะว่าเขาโดนใส่ร้ายแล้วสาเหตุทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าเขาดันไปรักผู้หญิงที่วรรณะสูงกว่าตัวเองแล้ววรรณะสูงที่ว่าก็คือวรรณะเดียวกับดาลีเลยเพราะงั้นคนใหญ่คนโตก็เลยใส่ร้ายเขาแล้วก็จับเขามาอยู่ในคุกเนี่ยแหละดาลีเขาคิดว่าดีแล้วไม่ตายก็บุญเท่าไหร่แล้วมึงอ่ะแล้วพออยู่ที่นี่ไปได้สักพักหนึ่งดาลีเขาก็คอยสั่งบินมูว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างจากตอนแรกที่บินมูเริ่มเงียบๆเธอก็เริ่มมีปากมีเสียงมากขึ้นเอาง่ายๆเป็นเพราะว่าเธอได้วิชามาจากดาลีเนี่ยแหละแล้วพอมีคนเริ่มยอมรับเธอมากขึ้นทีนี้ก็เริ่มติดใจในอำนาจแล้ววันนี้สัตว์ป่าเขาก็มีเรื่องจะแจ้งกับดาลีว่าตอนนี้เรือนจำของเรามีผู้อำนวยการคนใหม่ย้ายเข้ามาและเขาก็ได้ยินมาว่าผอ.คนใหม่เธอจะไม่เหมือนกับผอ.คนอื่นด้วยเธอก็เป็นคนค่อนข้างทำงานตรงไปตรงมามากเลยดาลีเขาก็เคยฟังเรื่องพวกนี้จนเบื่อแล้วรู้ไหมว่าราชการในประเทศของเราเป็นไงไอ้พวกนี้มันรับเงินเดือนแต่ว่างานไม่ทำแต่พอได้สินบนเท่านั้นแหละงานเดินสะดวกเลยทีเดียวมันก็ใช่เฮียแต่ว่าเธอไม่รับสินบนไงก็ไม่เห็นยากเลยก็สั่งย้ายเธอไปอยู่ที่อื่นดิและผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าโจติผอ.คนใหม่ของที่นี่ส่วนดาลีเขาก็เท่เหมือนเดิมอยากมาก็มาอยากเดินก็เดินดาลีเขาก็ไม่ได้กลัวผอ.คนใหม่คนนี้เลยและจากนั้นประเด็นแรกก็มาถึงทันทีดาลีก็ไม่พอใจวันนี้เอาข้าวอะไรมาให้เขากินเนี่ยขนาดมาที่บ้านของเขายังกินดีกว่านี้เลยทีนี้โจติเธอก็เดินมาถามทันทีว่ามีปัญหาอะไรดาลีก็ถามไปว่าแล้วพวกคุณกล้ามีปัญหากับเขาหรือไงถ้ามีปัญหามากเดี๋ยวก็โดนย้ายหรอกโจติเธอก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปเอาแฟ้มประวัติของไอ้นี่มาหน่อยดิแล้วก็แฟ้มการร่วมกิจกรรมในคุกด้วยโจติเธอก็ลองอ่านประวัติดูเธอก็เห็นว่าดาลีติดคุกมาประมาณ1เดือนแล้วและตัวหนังสือกิจกรรมเนี่ยดาลีคุณก็เซ็นชื่อว่ากินอาหารครบทุกครั้งนี่เพราะงั้นแค่กินอีกมื้อนึงก็คงไม่เป็นอะไรมั้งหรือว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยกินอาหารของที่นี่เลยกลายเป็นว่าดาลีก็ต้องยอมรับไปก่อนเพราะว่าผู้คุมที่เขาติดสินบนเอาไว้ดันยศน้อยกว่าของโจติซะอีกทีนี้โจติเธอก็เลยบอกให้ดาลีเซ็นชื่อไปซะเพราะทางเราจะถือว่าได้ให้อาหารนักโทษเรียบร้อยแล้วเลยเรื่องจะกินหรือไม่กินก็แล้วแต่นักโทษเลยแต่พอดาลีเขาเซ็นชื่อโจติเธอก็ถามว่านี่คุณเขียนเป็นแค่นี้จริงดิดาลีคุณเซ็นแบบนี้เหมือนกับคนเขียนหนังสือไม่เป็นแบบนั้นน่ะนี่ถามจริงนี่คุณจบอะไรมาดาลีก็บอกว่าเขาจบม.2 มาอ๋อโอเคม.2 ใช่ไหมงั้นเรือนจำของเรามีงานอะไรมั่งที่วุฒิม.2 สามารถทำได้สัตว์ป่าเขาก็บอกว่าก็เป็นงานซักผ้าล้างจานดูแลสวนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวนะจะให้เขาทำงานจริงเหรอโจติเธอก็ยืนยันเธอพูดเล่นที่ไหนอะแล้วในฐานะที่ดาลีชอบนั่งเก้าอี้เหลือเกินเธอก็เลยส่งดาลีไปอยู่ในแผนกช่างไม้แล้วเรื่องของดาลีก็ไม่ได้จบแค่ทำงานด้วยไอ้ห้องนอนสบายๆที่เขาเคยนอนก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาก็ต้องมานอนเหมือนกับนักโทษคนอื่นดาลีเขาก็จัดให้เลยท้าทายอำนาจของเขาขนาดนี้เขาก็เลยให้สัตว์ป่าไปเรียกเมียของเขามาที่นี่แล้วพออีกวันหนึ่งวันที่บินมูมาที่คุกดาลีเขาก็อึ้งไปนิดนึงนี่เมียของเขาเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเนี่ยเขาก็สั่งเมียของเขาโดยตรงเลยให้บินมูช่วยย้ายผอ.คนใหม่คนนี้ออกไปที บินมูเธอก็รู้เรื่องมาก่อนหน้านี้ละเธอก็ถามว่ามันจะดีเหรอเพราะว่าโจติคนที่เป็นผอ.คนปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้เธอก็เคยมีเรื่องกับพรรคของเราแล้วดาลีคุณก็เป็นคนสั่งย้ายเธอไปเองแต่มันก็บังเอิญนะที่โจติที่โดนย้ายดันมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าเกิดว่าเธอสั่งย้ายโจติอีกรอบหนึ่งในนามของเธอทุกคนก็คงคิดแน่ๆว่าดาลีคุณไม่ได้มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อนดาลีก็อึ้งไปสักพักหนึ่งที่เมียของเขาพูดแบบนี้เมียของเขาเล่นการเมืองแค่เดือนเดียวเก่งขนาดนี้เลยเหรอและในเมื่อเมียของเขาช่วยไม่ได้เขาก็เลยต้องจัดการเรื่องนี้เองดาลีเขาก็แกล้งป่วยขึ้นมาแล้วก็เรียกหมอมาดูอาการหน่อยซึ่งหมอเองเขาก็เป็นพวกของดาลีเหมือนกันหมอก็บอกว่าเอางี้ถ้าอยากนอนโรงพยาบาลดีๆก็บอกว่าปวดตับแล้วกันได้เลยจัดไปเลยหมอไม่ยากเลยเรื่องนี้แต่หมอเขาก็บอกว่ารอบนี้ยังไม่ได้นะเอารอบหน้าดีกว่าสุดท้ายดาลีเขาต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมและระหว่างที่คุยกับกันทีเขาก็สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเขาก็เห็นมาสักพักแล้วไอ้คนกลุ่มนี้มันไม่ทำงานหรือไงเหมือนไอ้พวกนี้มันจะเดินไปไหนสักที่หนึ่งแล้วก็กลับมานอนตามปกติเนี่ยกันทีเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไอ้คนพวกนี้เขาต้องไปเรียนที่ห้องสมุดแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้เรียนคนนั้นก็ไม่ต้องทำงานด้วยดาลีเขาก็คิดว่าไอ้พวกนี้มันก็แค่หัวหมอดิทำเป็นอยากเรียนแต่ว่าไม่อยากทำงานมากกว่าแล้วพอโจติเดินมาดูดาลีเขาต้องแก้เนียนทำเป็นเหมือนนั่งทำงานและด้วยความที่สัตว์ป่าเขาไม่เคยเห็นท่านหัวหน้าเคยทำงานมาก่อนเขาก็เลยขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้หน่อยแต่สุดท้ายรูปนี้มันก็หลุดไปทั่วโซเชียลไปหมดแล้วพอใครที่ได้เห็นรูปนี้ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่าหมดยุคของดาลีแล้วแน่ๆแล้วพอดาลีเขารู้เรื่องนี้เขาก็รีบโทรไปสั่งน้องชายของเขาเลยว่าให้จัดการเรื่องการประกันตัวของเขาออกไปสักทีน้องชายของดาลีก็รีบจัดให้เลยเขาก็ไปคุยกับผู้พิพากษาแล้วก็เสนอเงินติดสินบนและผู้พิพากษาเองเขาก็เหมือนจะชอบซะด้วยแต่พอถึงเวลาตัดสินจริงผู้พิพากษาเขาก็ไม่ให้ยื่นประกันตัวซะงั้นแล้วเขาก็ยังส่งคนมาบอกอีกว่าถ้ารอบหน้าทำแบบนี้อีกได้ติดคุกไปอยู่กับพี่ชายแน่ๆแล้วพอดาลีรู้เรื่องนี้เขาก็เซ็งเลยทำไมแค่ประกันตัวแค่นี้มันยากซะเหลือเกินดาลีเองเขาก็ไม่อยากทำงานเลยและถ้าเกิดว่ามีรูปหลุดอีกชื่อเสียงของเขาก็ยิ่งเสียเข้าไปใหญ่ทีนี้เขาก็เลยมาคุยกับโจติว่าเขาอยากจะเรียนหนังสือที่นี่ได้ไหมโจติเธอก็รู้ว่าดาลีคงไม่อยากทำงานนะดิดาลีก็ไม่สนเขาบอกแล้วไงว่าเขาอยากเรียนและเขาเองก็มีสิทธิ์ในการศึกษาด้วยเพราะว่าตัวเขาเองก็จบแค่ม.2 เองโจติก็ถามแน่ใจนะว่าอยากเรียนคุณรู้ใช่ไหมว่าต้องเจอกับอะไรบ้างดาลีก็ไม่รู้หรอกรู้แค่ว่าอยากเรียนก็พอโจติเธอก็จัดให้เลยจากนั้นดาลีเขาก็ได้ไปที่ห้องสมุดเพื่อนั่งเรียนหนังสือและวิชาที่เขาต้องเรียนก็มีอยู่หลายวิชาเลยทั้งเรื่องภาษาอังกฤษภาษาฮินดีเรื่องสังคมคณิตวิทยาศาสตร์และส่วนบินมูเองเธอก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกันเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าดาลีสามีของเธอคิดจะทำอะไรเนี่ยทางด้านดาลีเองเขาก็ไม่ได้มานั่งอ่านหนังสืออะไรหรอกพออยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็นอนหลับมากกว่าทีนี้โจติเธอก็เลยเดินมาบอกว่าถ้าเกิดว่าดาลียังทำแบบนี้อีกเธอจะส่งกลับไปทำงานเหมือนเดิมโอ้โหดุซะด้วยแล้วจะให้เขาทำไงเขาอ่านหนังสือแค่หน้าเดียวมันก็ง่วงแล้วเนี่ยและในคืนนั้นดาลีเขาก็นอนคิดทั้งคืนเรื่องการศึกษาเนี่ยเขาก็เลยลองอ่านหนังสืออีกรอบนึงแล้วก็ไปสะดุดอยู่ประโยคหนึ่งคนที่ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์มาก่อนก็จะทำผิดซ้ำเดิมแล้วพอดาลีเขายิ่งอ่านไปอ่านมาก็เริ่มอินขึ้นเรื่อยๆดาลีเขาก็อินจัดจนคนอื่นยังตกใจเลยแต่ทางโจติเธอคิดว่านี่ต้องเป็นแผนของดาลีแแน่ๆไม่แน่บางทีเขาอาจจะแกล้งบ้าขึ้นมาก็ได้แล้ววันนี้บินมูเธอก็มาเยี่ยมดาลีที่คุกเธอก็ถามดาลีว่าอยากไปอยู่โรงพยาบาลไหมช่วงนี้โรคซึมเศร้ากำลังมาแรงเลยแล้วเธอก็ได้ยินมาว่าโรคซึมเศร้ามันออกไปอยู่โรงพยาบาลง่ายกว่าโรคตับซะอีกดาลีก็คิดว่าไอเดียนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจแกล้งบ้าดีกว่าทางหมอเขาก็รู้แล้วว่าไอ้นี่มันมาแปลกอีกแล้วเขาก็ถามดาลีว่าคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นใครแล้วคุณจำได้ไหมว่าคุณเป็นนักการเมืองเนี่ยดาลีก็บอกว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองสักหน่อยแต่ว่าเขาคือราชาจากอาณาจักรหนึ่งโจติเธอก็เดินมาบอกหมอว่าไอ้นี่มันไม่ได้บ้าหรอกคนบ้าอะไรจะชนะการเลือกตั้งไปตั้ง 4,136 คะแนนพอได้ยินแบบนี้ดาลีเขาก็ของขึ้นเลยนี่คิดว่าพรรคของเขากระจอกขนาดนั้นเลยหรือไงเขาชนะการเลือกตั้งโดยที่มีคะแนนนำไปตั้ง 41,136 คะแนนแล้วครั้งก่อนหน้านี้เขาก็มีคะแนนนำพรรคอื่นไปตั้ง 17,000 โจติเธอก็รู้อยู่แล้วเธอก็ถามหมอว่าคิดว่าผู้ชายคนนี้เขายังบ้าอยู่อีกไหมหมอก็โอเคไม่บ้าก็ไม่บ้าดาลีเขาก็เลยมาถามโจติว่าไก่แค่เขาจะไปนอนโรงพยาบาลมันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยนี่ถามจริงอยากขังเขาไว้ในคุกขนาดนั้นเลยหรือไงโจติเธอก็ถามกลับไปว่านี่คุณไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณได้รับการตรวจแล้วยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงดาลีคุณจะไม่สามารถเล่นการเมืองได้อีกตลอดชีวิตเลยนะดาลีก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาโดนเมียตัวเองหลอกโจติก็บอกว่าจะขอบคุณเธอก็ได้นะที่ช่วยเอาไว้เนี่ยดาลีก็แทนที่จะขอบคุณกลับดูถูกเธออีกแล้วพอเถียงไปเถียงมาดาลีเขาก็ล้มไปเลยแล้วพอบินมูเธอได้ยินเรื่องนี้เธอก็ช็อกเหมือนกันไม่นึกเลยว่าสามีของเธอจะมีอาการหัวใจวายด้วยแต่โชคดีนะที่มีคนมาช่วยทำ CPR ให้เลขาก็ถามว่าใครเป็นคนช่วยทำอ่ะก็ผอ.ของเรือนจำไงช่วยเอาไว้เลขาเขายิ่งงงเลยสองคนนี้เขาไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอบินมูเธอก็ไม่เข้าใจ CPR มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอทางเลขาเขาก็เลยเปิดคลิปวิดีโอให้ดูเนี่ย CPR เขาทำกันแบบเนี้ยทีนี้บินมูเธอก็เลยไปเยี่ยมดาลีดูอาการของเขาว่าเป็นไงมั่งอาการของดาลีก็ไม่ได้เป็นอะไรมากตอนนี้เขาก็ปลอดภัยดีโจติเธอก็เดาออกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็ถามดาลีว่าเป็นไงมั่งตอนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ยเพราะงั้นพรุ่งนี้ดาลีคุณต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมดาลีก็บอกว่าเขาไม่ทำเขาก็บอกว่าเขาจะเรียนต่อเธอก็ไม่เข้าใจว่าดาลีจะเรียนไปทำไมต่อให้ดาลีจะเรียนไปคุณก็สอบไม่ผ่านอยู่ดีไอตอนที่เขาเลือกตั้งแล้วมีการทำโพลออกมามันก็มีแต่คนบอกว่าเขาจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีทั้งนั้นแต่พอถึงเวลาจริงเขาก็ได้เป็นเพราะงั้นกับมีแค่เรื่องเรียนเขาก็ทำได้เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าดาลีคุณสอบไม่ผ่านนะดาลีก็สัญญาว่าเขาจะไม่เป็นรัฐมนตรีอีกเลยซึ่งโจติเธอก็เห็นด้วยไม่ว่าดาลีเขาจะสอบผ่านหรือว่าไม่ผ่านก็มีแต่ข้อดีทั้งนั้นถ้าเกิดว่าดาลีสอบไม่ผ่านเมืองนี้จะได้ไม่ต้องมีรัฐมนตรีแบบเขาอีกแต่ถ้าเกิดว่าเขาสอบผ่านรัฐมนตรีของเมืองเราก็จะได้มีความรู้มากขึ้นแล้วพอสัตว์ปลารู้เรื่องนี้เขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับนักข่าวและส่วนนักข่าวคนนี้เขาก็ออกข่าวไปว่าท่านชาวดาลีของพวกเราต้องการที่จะสอบให้ผ่านเพื่อว่าเขาจะได้วุฒิการศึกษามัธยมมาแต่ถ้าเขาสอบไม่ผ่านท่านชาวดาลีก็พูดไปว่าเขาจะไม่เป็นรัฐมนตรีของเมืองนี้อีกส่วนบินมูเองเธอก็เพิ่งได้ยินข่าวนี้เหมือนกันถ้างั้นถ้าเกิดว่าดาลีสอบไม่ผ่านแล้วได้ออกมาจากคุกถ้างั้นเธอก็ยังได้เป็นรัฐมนตรีต่อดิบินมูเธอก็ดีใจเลยผัวกูโง่ขนาดนี้สอบไม่ผ่านแน่นอนทั้งน้องชายของดาลีพอรู้เรื่องนี้ก็รีบมาเยี่ยมพี่ของเขาเลยเขาก็ถามพี่ว่าพี่เล่นอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาเดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอกดาลีเขาก็ไม่สนเขาก็มั่นใจว่ายังไงเขาก็สอบผ่านน้องชายของดาลีก็เลยจัดให้งั้นเดี๋ยวเขาไปเช็คมาให้ว่าผู้คุมสอบเป็นใคร เพราะงั้นยังไงพี่ไม่ต้องห่วงเลยยังไงพี่ก็สอบผ่านแน่นอนโอ้โหน้องสุดที่รักช่างรู้ใจพี่เหลือเกินมาใกล้ๆมือหน่อยดิพอเข้ามาใกล้ๆก็หน้าสั่นไปทีนึงนี่ถามจริงมึงไม่ได้เรียนรู้อะไรมั่งเลยใช่ไหมการที่เขามาอยู่ที่คุกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าการโกงการโกหกเพื่อได้สิ่งที่ต้องการมาและคนที่ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็จะทำมันอีกทีนี้ดาลีเขาก็เลยบอกให้กันทีช่วยสอนเลขให้เขาหน่อยกันทีเขาก็ช่วยสอนให้นะแต่ว่าดาลีเขาก็ไม่เข้าใจเลยไอ้ที่เข้าใจก็มีแค่วงกลมกับสามเหลี่ยมที่เหลือไม่รู้เรื่องเลยไอ้เรื่องตัวเลขถ้าเป็นตัวเลขทางการเมืองเขาก็ทำได้หมดแหละหรือว่าอย่างเรื่องความน่าจะเป็นของผู้สมัครสสเขาก็คิดได้หมดเลยกันทีเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้ก็มีสอบเหมือนกันนะไอ้เรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยเขาก็เลยลองของดาลีสักหน่อยเขาก็สมมุติคำถามว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกไพ่หนึ่งไพ่จากสำรับไพ่เนี่ยความน่าจะเป็นที่หยิบไม่โดนโพแดงหรือว่าแหม่มคือเท่าไหร่ไพ่ในสำรับนี้มีทั้งหมด52ใบแล้วก็แบ่งเป็นไพ่สีแดงกับสีดำอย่างละครึ่งถ้าเกิดว่าเอาสีแดงออกไปก็จะเหลือ26ใบและถ้าเอาแหม่มออกไปอีก2ใบก็จะเหลือ24ใบเพราะงั้นความน่าจะเป็นก็คือ24ต่อ52ใบไงแล้วถ้าตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ6ต่อ13กันทีเขาก็ถามว่าอยากดูคำตอบไหมกันทีเขาก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาคิดเลขถูกด้วยและส่วนเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์กันทีเขาก็แนะนำว่าให้อิมันดาเป็นคนสอนให้อิมันดาเขาก็ต้องสอนวิทยาศาสตร์แบบเปรียบเทียบกับการเมืองแล้วพอสอนแบบนี้ดาลีเขาเข้าใจง่ายขึ้นและส่วนเรื่องพวกสารเคมีต่างๆที่ดาลีต้องจำเขาก็จำชื่อย่อของสารพวกนี้เป็นชื่อของคนในพรรคมันก็เลยทำให้เขาจำชื่อย่อของสารพวกนี้ง่ายขึ้นและส่วนคนอื่นที่มาช่วยสอนดาลีพวกเขาก็รู้แล้วว่าที่จริงดาลีเขาไม่ได้เป็นคนโง่หรอกแต่แค่ดาลีเขามีวิธีเข้าใจในแบบของตัวเองแต่ว่าถึงยังไงมันก็ต้องมีวิชาที่ดาลีไม่ถนัดเหมือนกันและวิชาที่ว่าก็คือวิชาภาษาฮินดีและคนที่เก่งวิชานี้ที่สุดก็คือไคดีแล้วบังเอิญว่าวันนี้ไคดีเขาก็ได้ประกันตัวออกมาพอดีแต่เขาก็รู้แล้วว่าไอ้คนที่มาประกันตัวเขาเนี่ยต้องการจะฆ่าเขาแน่ๆเพราะงั้นไคดีเขาก็เลยไม่ยอมออกไปจากคุกทางโจติเองเธอก็เลยมาคุยกับดาลีเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ไคดีเขามีชีวิตอยู่ต่อและช่วยสอนหนังสือคุณดาลีก็ต้องจัดงานแต่งให้เขาในคุกนี้เท่านั้นดาลีเขาก็คิดอยู่สักพักหนึ่งมันก็พอมีวิธีอยู่นะและจากนั้นไม่นานงานแต่งก็ถูกจัดขึ้นที่นี่พวกคนใหญ่คนโตของญาติเจ้าสาวก็ต้องมาร่วมงานแต่งนี้ด้วยทั้งๆที่ไม่อยากเลยแล้วพอจบงานเรียบร้อยโจติเธออยากรู้ว่าดาลีคุณจัดการบังคับพวกเขาให้มาที่นี่ได้ไงเนี่ยโอ้ยเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ยากหรอกคิดว่าไอ้คนพวกนี้เขาทำงานแบบสุจริตกันหรือไงเขาก็แค่แบล็กเมย์แล้วก็บังคับให้ทุกคนมาที่นี่เองสุดยอดเลยเรื่องแบบนี้เอามาทำในเรื่องดีๆก็ได้เว้ยแล้วพอหลังจากจบงานตัวของดาลีตอนนี้เขาก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็จำตัวอักษรฮินดีไม่ได้สักทีเขาก็เลยมาคุยกับโจติพอจะมีวิธีช่วยเรื่องนี้ไหมโจติเธอก็เลยแนะนำให้อย่างหนึ่งอักษรฮินดีมันก็ถูกดัดแปลงมาจากของใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละอย่างเช่นก๊อกน้ำตัวนี้ก็คล้ายกับอักษรตัวหนึ่งหรือว่าอย่างรูปปั้นช้างตัวนี้ก็คล้ายกับอักษรอีกตัวหนึ่งแล้วพอเริ่มจำอักษรได้ก็ให้เอาอักษรมารวมกันแล้วก็เริ่มอ่านออกเสียงดูทีนี้ดาลีเขาก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นว่าโจติเธอก็ต้องมาคอยสอนดาลีด้วยอีกคนหนึ่งพอเรียนไปเรียนมาดาลีเขาก็เริ่มเข้าใจภาษาฮินดีมากขึ้นแต่ว่าก็ดันมาสะดุดอีกเรื่องหนึ่งว่าบินมูเธอดันประกันตัวอิมันดาออกไปจากคุกพอดีและอิมันดาก็คือครูสอนวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยเพราะงั้นดาลีก็เลยมาหาโจติขอคุยกับเมียของเขาหน่อยโจติเธอก็บอกว่าไม่ต้องโวยวายหรอกมันก็เรื่องดีแล้วไม่ใช่หรือไงไอ้วิชาวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเธอช่วยสอนแทนก็ได้ ดาลีก็ไม่เอาขอโทรศัพท์หน่อยเขาจะคุยกับเมียแต่พอโทรไปหาบินมูบินมูเธอก็บอกว่าก็เมียของอมันดามาขอร้องให้เธอช่วยไงแล้วพอลองตรวจสอบดูดีๆทางเราก็เห็นว่าอมันดาบริสุทธิ์เพราะงั้นการที่เธอช่วยประชาชนมันไม่ถูกหรือไงและอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เธอไม่ว่างกำลังทำงานอยู่เลยดาลีเขาก็บอกได้แค่ให้ระวังไว้แล้วกันเวลาที่อยู่สูงมากๆเมื่อไหร่สักวันหนึ่งคุณจะถูกดึงลงมาแล้วพอดาลีเขาเตรียมตัวสอบมาเรื่อยๆเขาก็เพิ่งรู้ว่าวิชาแรกที่เขาต้องสอบก็คือวิชาภาษาฮินดีและวิชานี้ก็เป็นวิชาที่เขาไม่ถนัดที่สุดเลยแล้วพอเริ่มเครียดมากๆเขาก็ให้หมอมาช่วยเช็คอาการของเขาหน่อยจากนั้นไม่นานก็ถึงวันที่ต้องสอบจริงทีนี้โจติเธอก็เอาโยเกิร์ตกับน้ำตาลมาให้ถ้าเกิดว่ากินน้ำตาลกับโยเกิร์ตเข้าไปสมองจะแล่นมากขึ้นแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ดาลีแสดงความเคารพต่อโจติและจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาสอบจริงแล้วพอดาลีเขาได้เห็นข้อสอบแค่นั้นแหละโอ้โหแทบเป็นลมขนาดโจติเองเธอก็ยังลุ้นเลยว่าดาลีจะสอบผ่านไหมแล้วพอไม่นานหลังสอบเสร็จข่าวมันก็ออกมาว่าคะแนนวิชาฮินดีของดาลีต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีกเพราะคะแนนวิชาได้น้อยขนาดนี้ไงดาลีเขาถึงมีทักษะการพูดที่ไม่ได้เรื่องเลยโจติเธอก็ถามดาลีว่านี่คุณได้ทำข้อสอบทุกข้อไหมดาลีก็บอกว่าเขาทำทุกข้อนะถ้างั้นก็เป็นข่าวลือจากฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ชอบคุณแล้วล่ะปล่อยข่าวเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะว่าคนอื่นจะไม่มีทางได้เห็นข้อสอบที่คุณทำแน่ๆเพราะงั้นคนพวกนี้ก็เลยปล่อยข่าวปลอมเพื่อบั่นทอนจิตใจของดาลีไงแต่ที่จริงไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าคุณได้คะแนนเท่าไหร่และวิชาต่อมาที่ดาลีต้องสอบก็คือวิชาประวัติศาสตร์เขาก็ไม่มีปัญหากับวิชานี้เลยเพราะเรื่องประวัติศาสตร์เขาอินกับเรื่องนี้มากๆและส่วนวิชาวิทยาศาสตร์ก็เป็นวิชาที่หนักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ที่ดาลีเรียนมาเขาก็ทำผิดมั่งถูกมั่งและส่วนวิชาอังกฤษก็ไม่มีอะไรมากมันก็พื้นฐานอยู่แล้วตัวของดาลีเองก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีและส่วนวิชาคณิตกันทีเขาเก็งข้อสอบให้อย่างเช่นโจทย์เลขบางข้อที่มันออกทุกปีเขาก็แนะนำให้ดาลีจำคำตอบแล้วก็วิธีทำไปเลยถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เขาก็แนะนำให้ข้ามไปดีกว่าเพราะว่าโจทย์เลขบางข้อมันก็มีคนหลายคนเลยที่ทำไม่ได้แต่กันทีเขาก็มั่นใจในข้อยากๆพวกนี้ออกทุกปีเพราะงั้นตอนที่ดาลีเขาสอบจริงคนคุมก็ยังแจกข้อสอบไม่เสร็จเลยพี่แกเขียนคำตอบเสร็จแล้วและส่วนบินมูเองตอนนี้เธอก็เริ่มกังวลขึ้นมาถ้าเกิดว่าดาลีสอบไม่ผ่านเขาก็จะไม่เป็นผู้นำพรรคใช่ไหมทางเลขาก็คิดว่าเรื่องนั้นมันก็ไม่แน่หรอกท่านดาลีเขาอาจจะกลับคำทีหลังก็ได้นี่บินมูเธอก็ไม่ยอมเลยเพราะว่าเธอไม่อยากกลับไปเป็นแม่บ้านเหมือนเดิมอีกแล้วที่บินมูเริ่มกังวลขึ้นมาก็เพราะว่าน้องชายของดาลีตอนนี้ยื่นเรื่องประกันตัวของดาลีสำเร็จเรียบร้อยแล้วเพราะงั้นดาลีเขาก็ได้ปล่อยตัวออกจากเรือนจำทันทีโจติเธอก็หวังว่าดาลีคงได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากที่นี่ใช่ไหมเขาก็เคยบอกแล้วไงว่ายังไงเขาก็นิสัยไม่เปลี่ยนไปหรอกเพราะงั้นเขาก็เลยสั่งให้ผู้คุมเปิดประตูใหญ่เลยดาลีเขาก็กล่าวว่าถ้าออกไปคงมีคนต้อนรับเขาเยอะแน่ๆแต่พอออกมาก็มีน้องชายของเขาแค่คนเดียวที่มารับดาลีเขาก็ถามน้องเขาว่าตอนนี้ทุกคนไปไหนหมดและสมาชิกพรรคทุกคนตอนนี้ก็มาประชุมกันอยู่บินมูเธอก็เรียกทุกคนมาประชุมที่นี่เพราะงั้นก็เลยไม่มีสมาชิกพรรคคนไหนเลยไปรับดาลีกลับมาแล้วพอดาลีมาถึงที่ประชุมเขาก็ขอเสนอให้มีการยุบสภาไปซะจากนั้นก็ค่อยมาเลือกรัฐมนตรีกันใหม่บินมูเธอก็ไม่ขัดข้องนะถ้างั้นก็โหวตเลยดาลีเขาก็มั่นใจมากยังไงคนพวกนี้ก็ต้องเข้าข้างเขาแน่ๆแต่พอถึงเวลาโหวตจริงก็ไม่มีใครยกมือให้เขาสักคนดาลีเขาก็บอกว่าได้เลยถ้าเล่นแบบนี้เดี๋ยวเขาจัดให้ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะทำให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้ดูบินมูเธอก็ถามว่าแน่ใจนะถ้าเกิดว่าเลือกตั้งแพ้ขึ้นมาแล้วยังสอบตกอีกคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะดาลีเขาก็ไม่พูดอะไรและเรื่องนี้เดี๋ยวเจอกันและก่อนที่จะออกจากห้องบินมูเธอก็ถามว่าเรื่องการสอบวิชาแรกเป็นไงมั่งเธอได้ข่าวมาว่ามีคนสั่งให้ใช้วิชาภาษาฮินดีเป็นวิชาสอบวิชาแรกเหรอกูรู้แล้วเมียกูตัวการนี่เองทีนี้ดาลีเขาก็เลยไปคุยกับหัวหน้าพรรคคนอื่นซึ่งคนเก่าๆที่เคยสนับสนุนเขาก็เริ่มไม่เห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้ประชาชนเขาไม่ได้ชอบดาลีเหมือนเมื่อก่อนเพราะงั้นพวกเขาเองก็ขอไม่เสี่ยงกับเรื่องนี้ดีกว่าไม่งั้นตัวของพวกเขาเองก็จะเสียคะแนนเสียงไปด้วยเหมือนกันและพรรคสุดท้ายที่ดาลีมาคุยด้วยก็คือพรรคนี้ก็คือพรรคที่เป็นศัตรูกับเขามาตลอดเพราะงั้นดาลีเขาก็เลยคุยอะไรบางอย่างจนพรรคฝ่ายค้านยอมร่วมมือด้วยและทีนี้ดาลีเขาได้ตั้งพรรคใหม่ของตัวเองขึ้นมาและความตั้งใจของเขาตอนนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องระบบการศึกษาทั้งหมดจากคนที่ตอนแรกดูถูกเรื่องการศึกษาด้วยซ้ำแล้วพอเขาเริ่มเข้าใจความสำคัญของเรื่องนี้ประชาชนก็เริ่มเห็นด้วยกับเขาขึ้นมาจากนั้นไม่นานทุกคนก็ต้องเลือกพรรคที่ตัวเองชอบโจติเธอคิดว่าทางดาลีคงไม่มีอะไรมาหาเสียงแล้วมั้งเขาก็เลยใช้เรื่องการศึกษามาช่วยในการหาเสียงเนี่ยทางนั้นเรื่องสอบก็คงไม่ได้สำคัญอะไรกับเขาเท่าไหร่ทางสัตว์ป่าเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องผลสอบกับผลเลือกตั้งจะออกพร้อมกันพอดีเลยแต่พอถึงวันที่นับคะแนนแทนที่ดาลีเขาจะนั่งลุ้นผลการเลือกตั้งของตัวเองเขาก็ตัดสินใจไปที่เรือนจำเพื่อไปหาโจติเพราะเขาอยากรู้ว่าผลสอบของเขาตอนนี้เป็นไงมั่งโจติเธอก็ตกใจเหมือนกันที่ดาลีมาที่นี่เธอก็นึกว่าดาลีจะสนใจเรื่องการเลือกตั้งมากกว่าซะอีกจากนั้นดาลีเขาก็เดินมาดูผลสอบของตัวเองว่าผ่านไหมและคะแนนที่เขาทำได้ก็คือ 57% ซึ่งมันก็หมายความว่าดาลีเขาสอบผ่านทุกคนในคุกก็ดีใจกันหมดแม้กระทั่งโจติเองเธอก็ดีใจด้วยเหมือนกันและก่อนที่ดาลีเขาจะไปจากที่นี่เขาก็ฝากกระดาษให้โจติใบหนึ่งซึ่งก็คือคำขอบคุณที่เขียนเป็นภาษาฮินดีและส่วนเก้าอี้ตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้ตัวเดียวที่ดาลีทำที่นี่และส่วนเรื่องผลการเลือกตั้งดาลีเขาก็ดันเป็นฝ่ายชนะในการเลือกตั้งอีกเพราะงั้นบินมูเธอก็ได้ลงจากตำแหน่งทันทีพอดาลีได้เจอกับบินมูเขาก็ถามว่าเป็นไงมั่งตอนนี้คุณรู้สึกยังไงที่ตัวเองไม่มีอำนาจเขาก็เข้าใจดีว่ารู้สึกยังไงเพราะตัวเขาเองก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่เขารู้แล้วว่าตอนนี้การศึกษาทั้งหมดมันให้อำนาจกับเราได้บินมูเธอก็ตอบตามตรงว่าเธอก็ยังไม่ชินเหมือนกันแต่เธออยากรู้ว่าตอนนี้เธอยังเป็นภรรยาของดาลีอยู่ไหมหรือว่าดาลีตัดสินใจหาภรรยาที่ดีกว่าเธอถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าคุณจำตอนแต่งงานไม่ได้แล้วใช่ไหมเขากล่าวคำปฏิญาณว่าจะซื่อสัตย์ต่อบินมูตั้ง7ครั้งและส่วนคุณเองก็กล่าวคำปฏิญาณว่าจะซื่อสัตย์กับเขาตั้ง8ครั้งสุดท้ายทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกันได้และส่วนเรื่องประชาชนที่มาแสดงความยินดีดาลีเขาขอประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งเป็นมุขมนตรีเพราะว่าบ้านเมืองของเราต้องการผู้นำที่ดีกว่านี้ดาลีเขาก็เลยสละตำแหน่งให้อีกคนหนึ่งและตำแหน่งที่ดาลีต้องการจะเป็นก็คือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ